กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ เอื้อยเขียวพารวยค่ะ ก่อนสิ มาทำสูตรนะคะฟังสคริปต์ก่อนนะ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรืองมงายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะมือนี้ไอ้เขียวมาคำนวณสูตรหวยลาวนะคะ ไอ้สูตรที่เลี้ยวมันบ่เข้านะคะก็เลยเอาสูตรสูตรนี่เข้านะ จะเอาสูตรกำลังวันนี่ค่ะบวกกำลังวันนี่งวดที่แล้วมันมีสองแปดสี่เนาะพี่น้องบ่ได้มาเอาสูตรนี้ สูตรนี้มันเข้าก็เลยเอามาจับให้เบิ่งนะคะเด้อเป็นแนวทางเด้อ หวยก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้อง นี่ใช่แล้ววันที่สี่ ใส่สมมติเดียวเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามันเป็นสูตรเลขกำลังนี่นะคะเฮ็ดสูตรไปนี่ เดี๋ยวแอดมินจะมาหลอกให้เบิ่งนะคะมีเด่นหก มีหกมีสามมีห้านะคะเดี๋ยว มีเขามีหลุดเด้อพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งเป็นแนวทางก่อนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยพี่น้องเอ้ย ก่อนจะลงทุนก็ได้ อันนี้แอดมินเฮ็ดให้เบิ่งนะคะว่าเป็นแนวทางนะคะ เลขเด่นนะคะเลขสูตร สูตรบวกกำลังวัน สูตรบวก กำลังวัน มันเข่าไหมคะแต่ว่าสูตรเนี่ยมันบ่เข่านะคะที่เลี้ยวมาที่แอดมินก็เลยมา มาคิดคำนวณสูตรนะคะสูตรใดมันเข่านะคะ แอดมินจะจับตัวเลขให้นะคะ อันนี้วันศุกร์วัน ไว้ในตากระล่างก่อน มีหก มีสามมีสี่นะคะ นี่ค่ะ มีหก กดไปก่อนมันออก นะคะ เลขเด่น สูตรเลขเด่นวันศุกร์ศุกร์ที่สี่แล้วเมื่อนี้เนาะ มีหกมีสามมีห้ามีห้ามีสี่มีสามนะคะมันจะจับคู่ค่ะ จับคู่ จับคู่ในตารางนะคะเพราะเขาไปคัดเลข ไปคัด มาจาก สูตรเลขเด่นสูตรเลขวิ่งประจำวัน มีหกมีสามมีห้า สูตรเลขเด่นประจำวัน มีห้ามีสี่มีสามมีหกมีสี่มีสามมีห้ามีสี่มีสามเอาคือมีแต่สามสี่แต่พี่น้องบัด มีห้ามีหกมีสามมีสี่นะคะ งวดบางหันไม่มีสองมีแปดมีสี่เนาะพี่น้องสูตรนี้เอาสูตรนี้นะสูตรมันเข่าดิ สูตรบวกกำลังวันนี่แหละพี่น้อง ปากกาแดงเข้าไปทางใดล่ะบัด บวกกำลังวันครับ มีเขียว พารวยเด้อพี่น้องเลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยเด้อค่ะ ปากกากระสิมด จับคู่ ได้ หกคู่ จับคู่ก็จะได้หกคู่เนาะพี่น้อง มีสามหา นะคะ มีสามห้า สามหาก็จะหาสี่ ปากกาคอยกระสีเบิดหาสี่ปากกาเนี้ยจังเฮ็ดไง สี่สาม สี่สาม อืม นี่ว่าปากกาหมดก็เด้อ สามสี่แล้วก็ สามสี่ หกสาม สูตรนี้ ลองเฮ็ดมาอันนี้นะคะมันเข่าอยู่เบิ่งย้อนหลังกลับขึ้นไปนะคะแต่ว่าแอดมินบ่ได้เฮ็ดกลับไปดอกพี่น้อง เฮ็ดเป็นแนวทางนะคะเบิ่ง เบิ่งไว้ มีความเสี่ยงสูงนะคะ เนี่ยจับในตารางอย่างนี้นะคะ หกสี่ค่ะ ตัวเด่นมือนี่ก็มีหกกันแล้วเนาะพี่เนาะ หกสาม ตัวเด่นของคนมีหกมีสามมีห้าอาจจะตัวนี้ก็ได้ นี่เนาะ นี่ค่ะคือตัวเด่นกันถ้าจับเอาในตาราง ปากกาผู้ขาก็เบิดแล้วแหละ จับคู่สามตัว จับคู่สามตัวกันได้พี่น้องมันก่อน ที่แต่สาม ห้าสี่สามนะคะ ห้าสี่สามแล้วก็ หก สามสี่เนี่ย หกสามสี่ห้าสี่สามแล้วก็หกสามห้านะคะ นะคะสูตรหวยลาวเอเขียวนะคะ สูตรเรียนกำลังวันกันนะ ทดสอบกันนะคะ มีหาสี่สาม นี่ค่ะตัวเด่นนะ สูตรหวยลาววันที่สี่มีคหกห้า นะคะ ตัวเด่นมีหกมีสามมีห้านะคะ แล้วก็จับคู่ได้นะคะสามห้า ห้าสี่ สามสี่หกสาม หกห้าหกสี่นะคะ สามตัวมีห้าสี่สามหกสามสี่หกสามห้านะคะ เป็นแนวทางเล่านะคะ ค่ะ ทิ้งท้ายนี้ก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อจะได้ไปค้นหาสูตรใหม่ๆเด็ดๆนะคะมาฝากพี่ฝากน้องนะคะฝากแฟนคลับแฟนช่องนะคะของเอื้อยเขียวพารวยนะคะทิ้งท้ายนี้ก็ขอกราบสวัสดีค่ะ